KUKDONG Mini hoist รอกโซ่ไฟฟ้าขนาดเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว ยอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้ เคลื่อนที่ 2 ทิศทาง ระยะยกสูง 4 เมตร ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ ควบคุมการยกด้วยสวิตช์ control ปรับความเร็วได้เพียงแค่หมุน มีปุ่มหยุดฉุกเฉิน Emergency Stop ตามมาตรฐานความปลอดภัย ชุดเกียร์แบบฟันตรง แช่ในอ่างน้ำมัน ลดการสึกหรอ ระบายความร้อนได้ดี ระบบเบรกแบบ DC Disc Brake จับที่หัวเกียร์ แม่นยำ และปลอดภัย โซ่เกรด 80 ชุบโกไนท์ขนาด 4 มิลลิเมตร ตะขอเหล็กเกรดพิเศษ หมุนได้ 360 องศา มี safety rack เสริมความปลอดภัย และนี่คือคุณสมบัติเด่นของรอกโซ่ไฟฟ้า KUKDONG Mini hoist จากบริษัท THAI CRANE KITS หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ